น้ำห้วยกระบวย แคมทางเลขที่สิบสามใต้เนาะบ้านคำบุญ ได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึงวะ นี่ปลาเพิ่นนี่ปลาโถเป็นทะเลสาบเลย บนจุ่มให้เป็นน้องปลาเนาะน้ำเพียงแข้งน้ำยังมาลงง่ายเนาะกำลังมาเรื่อย
บ่าวสอนเกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สุคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านคำบุญเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำแกงเนาะน้ำขึ้น พายุเข้าพายุทาจิกิเนาะเข้าลาวเมื่อคืนนี่ฝนตกหมดคืนหมดเว้นเนาะพี่น้องชาวบ้านจะพากันมาตึกน้ำห้วยกระบวย แคมทางเลขที่สิบสามใต้เนาะบ้านคำบุญอ๋อเอาข้าวมากินเลยเนาะกินส้มบ่กินข้าวกินส้มไม่ใช่เนาะโอ้เป็นตาแซ่บ <laughs> พอได้อยู่วะเลยปลาปลาน้อยปลาขาวเนาะพอดีมกสำนี่คักคักน้ำลงบ่ลงอยู่บ่น้ำเลยเออเริ่มลงแล้วเนาะ
ว่านคืนนี้ไหลไปพุ่นเลย
โอ้ท่วมนี่เลยโอ้โหเริ่มลงแล้วคักละคักละอ๋อหลายขนาด
แล้วยื่นกระดุมให้เดียวบัดนี้ค่ะ
เอาตัวมันติดบ่ออกบ่ปะมันเลยเนาะ
เดาดูนะ
อืมพอกระเทินเอาส้มมากินครับเลยคักคักคักมะขามอ่อนบ่ว้าโถปลาแดกคักขนาดปลาทางหุ้นทางหมานใช่ปะทำสิเอาปลาอืมอ่ะรุ่นแม่มันเบิ่งก่อนนะโอ้บ่ถือจักโตบาทนี่
ติดกระดุมหาง
หุ้นบอนเอื้อยน่ะปลาลายเลย
กระดุมพี่
เอออืมปลาได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งวะลองดูอ้าวได้ตัวเดียว
เดียวพอหรอกน้องลำโอ้ลงแล้วบ่
นี่ปลาเพิ่นนี่ปลาโถเป็นตาสะออนพอดีหมก
ตั้งหาดตั้งหาด
ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านนาคอม เมืองเซบังไฟแขวงคำม่วนสิพาพี่น้องเขาเข้าไปทางบ้านยางใหญ่หรือว่าทางบ้านส้มเนาะไปอัปเดตเบิ่งสถานการณ์น้ำฝนอยู่ทางเขตนั้นเห็นเขาเจ้าลงเฟซว่าน้ำท่วมทุ่งนาห้วยบ้านส้มนี่ก็ไปบ่ได้เนาะต้องได้ใช้เรือตอนนี้ ฝนตกลิ้นหมดคืนพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เที่ยงคืนจนฮอดแปดเก้าโมงเช้าเนาะ อ่าก็มาเช้านี่พี่น้องพายุทาจิกิ มาจากประเทศเวียดนามเนาะ ทางทะเลจีนใต้ขึ้นฝั่งทางเวียดนามแล้วก็มาลาว แขวงคำม่วนได้รับผลกระทบ บรรยากาศอยู่ที่บ้านนาคอม ท่งต่อใส่บ้านนาคอมเก่าเนาะ น้ำท่วมทาง ตกหากระเซาพี่น้องเอ้ย นี่เป็นวัดบ้านนาคอมเก่า ทางโน้นพุ่นคือบ้านยางใหญ่ เบิ่งน้ำเสาะทางพี่น้องป้า ตัวตกหนักขนาด น้ำท่วมทุ่งนา เป็นน้ำแกงเนาะพี่น้อง ยังพันจะลงคักเชื่อ เบิ่งมืออื่นมือฮื้อพอละน้ำจึงลงนะพี่น้องเขาเพิ่นก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนาะ ใส่มองหาปลาหรือว่าตึกกระด้งเลย
เมื่อแล้ว
กันมาเอาได้
น้ำเริ่มลงแล้วเนี่ย
คันแน่อยากให้เพียงพ่อ
โอ้ท่วมหมดเลย
อะไร
โอ้ยยาวฮอดทางอันพุ่นบ่เนี่ย
คนอื่น เรียกเลิก
มันมีไผ่โต้งทางอันท่อนั่นเลยเนาะ
ได้อยู่บ่แม่ใหญ่ ได้ปลาอยู่บ่ เอาเข้ามากินเลยเนาะแสดงว่ามาแต่เช้านี่ <laughs> ป่าตัวห้าโมงเช้าโห น้ำเริ่มลงแล้ว เช้านี้ท่วมหลายกว่านี้ นี่เป็นทางขึ้นไปบ้านยางใหญ่เนาะ นี่เป็นทางไปบ้านนาคอม เบิ่งอีกจุดหนึ่งเนาะอยู่บ้านยางใหญ่ มีน้ำท่วมทุ่งนาคือกัน เป็นทะเลสาบตอนนี้ แต่น้ำก็เริ่มลงแล้วล่ะ ตอนนี้ฮอดบ้านยางใหญ่แล้วเนาะมาเบิ่งน้ำท่วมทุ่งนาเป็นทะเลสาบ อ๋อโถบ่อนต่ำมันท่วมหมดแล้ว ที่ลึกน้ำ เป็นทะเลสาบเลย บนจุ่มให้เป็นน้องปลาเนาะ เสร็จหมด เสียดายป่าเด้ ไหลไปบนอื่นหมดละ มาพบกับนักฮ้องดังเลยนี่
ได้สองกล้องเลยเนาะโอ้หนวดก็บ่ได้เท
ไซสนะดอกหญ้าเนาะ
หนวดก็บ่ได้เทอาจารย์เอ้ย
เพลงยังก็สิบเอ็ดล้านวิวค่ะ
เมียอ้ายบ่มี
เมียอายบ่มีอ่า
<laughs> ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
บางคนอาจจะเคยฟังแล้วนี่
ทาง YouTube เนาะอืม
เมียอายบ่มีในช่อง YouTube
อืม มันเข้ากับชีวิตของหลายๆคนเนาะ
ไซสนะดอกหญ้าภาษาลาวบ่
แม่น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 ภาษาลาว
ภาษาลาวบ่ชื่อช่องอ่ะ
ภาษาลาวเลยบ่ชื่อช่องเราดองยาสตูดิโอ
โอ้ดอกหญ้าสตูดิโอภาษาลาว
ภาษาลาวฝรั่งภาษาอังกฤษสตูดิโอฝากติดตามเลยพี่น้องเด้อทางกันอยู่ทาง Facebook เนาะ
นักฮ้องดังเลยนี่นักฮ้องดังนะ
ทาง Facebook YouTube ทางจันสอนเด้อ เอฟ ซี จันสอนฝากติดตามไปเด้ออันนี้บ้านข้าพเจ้าเองพี่น้องเอ้ยปีนี้ถือว่ารับกระทบอย่างรุนแรงเนาะ
มี ประสบภัยเนาะ
กระทบอุภัยโอ้ยต้นประชาชน
ประสบอุทกภัยแล้วปีนี้นะ
ชาวบ้านผู้ที่เขาเจ้าเฮ็ดนาหวังผลกินข้าวขายข้าวกับถ้าว่ามันบ่บกไวๆนี่ก็หมดเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าหมดความหวังเลย
ว่ามื้ออื่นมื้ออื่นนะมื้ออื่นมื้ออื่นอาจจะลงละ
แม่นถ้าว่ามันหมดพายุนะทุกคน
โอ้ที่สิบแปดบ่ได้พายุ
โอ้มาสเปียมันนี่ที่หกบ่
เสาหกมื้อนี้
เจ็ดแปดสองมือ
ให้สองมื้อ
ถ้าว่า
<laughs> โอ้จำเป็นเลย
ถ้าว่าวันที่เจ็ดมันเศร้าตกกะน้ำมันลงไว้กันบ่ตายได้แต่บางปีนี่น้ำมันยู่ดนกะแบบนี้แหล้วนี่จึงอย่างนี้
เขากำลังขึ้นเนาะ
อืม
โอ้ย
เพราะว่าทางลุ่มพุ่น
เป็นทะเลสาบวิวโคตรงามเลยพี่น้อง
ดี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 
สายภูเขียวภูหินปูน
ไปอาบน้ำบุสี
เขตซานเมืองท่าแขก
อย่าว่าไปอาบน้ำแก่
ทางไปมหาไซ
โอ้มันสองสามมือนี่อันตรายนะระดับมือสองมือนี่บ่เป็นหยังแต่ระดับสามสี่มือขึ้นนี่จะมีผลกระทบนะบ้านหนึ่งเนาะที่ว่ามีคำหลายเนาะ
ใส่มอง
น้ำคำอ้อมบ้านเลยอันนี้ก็แม่นคำนั่นนะจ๊ะนะ
น้ำคำ
แม่นคำแบบน้ำบกเลยแถวตีนบ้านนะแม่น้พุทธอันนี้ก็แม่นคำแม่นหนึ่งแถวนี้คำหมดเลยน้ำบกเลยแถวลูกนี่
โอ ตึกสะดุ้งเป็นแถวเลยแถวนะ
คือภาพพุ่นกับบุ้ง ภาพพุ่น
น้ำเพียงแข้งน้ำยังมาลงง่ายเนาะกำลังมาเรื่อยๆมาน้ำมาทางนาคอมน้ำไหลแห้งอ่ะ
ก็เอาตัวใหญ่แน่
ไปไปบ่เข้ากองหมดมือบ่มื้อนี้
บ่
บ่ได้ยินเจ้าโจมว่าได้เข้ากองหมดมือ
เข้ากล้องเบิดมือ
อืมได้เข้าอีกสองกองไงนี่
เอาเข้าก็เข้าแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยมาเบิ่งน้ำเห็นเขาลงเฟซน้ำท่วม
เข้ากล้องเบิดมือยังล่ะ
พอได้อยู่บ่
พอได้อยู่
บาทใดบาทบ่ได้เนาะ
จะมาได้ยินเว้ากะไก่ก็ได้
ได้ยินนั่นแหละ โอ้
ทางน้ำมาแต่เสีย
ไหลแห้งเนาะ โอ้ยมาทางนาคอมผู้น้ำฮะ ทางนาคอมผู้ทางดงมักบ้าพอได้
น้ำไหลกระดักกระเดียบ่ได้กินข้าวแล้วผีน่ะ
มาทางดงมักบ้าผู้
มันนั่นมันมามัน
ท่วมหมดแล้วทุ่งนาแถวนี้ เถียงนาเขาเจ้ากระจุพื้นแล้วเนาะเรียบร้อย มีคนนอนบ่
ไล่ชัดมา
มีแหละ
โอ
แน่แล้วลง
เจ้าของ
้
จากเทียงบ่ได้น้ำท่วมนะ
เราค่ะ
<laughs>
เราเอื้อนบ่กบอยู่หั่น
เจ้าของเราอยู่เถียงนะฟังวิทยุ
ลงเถียงบ่ได้ เถียงนาท่วม ใครใจมันสูงเนาะสองชั้น เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวบ้านยางใหญ่เนาะพี่น้องเลย มื้ออื่นมื้อฮื้อน้ำขนาดจะลงถ้าว่าฝนบ่ตกลงมาอีก ตอนนี้น้ำก็ลงเรื่อยๆแต่ว่าน้ำทางเหนือกำลังไหลมาอยู่เนาะ มาทางบ้านนาคอม นี่ก็เป็นคลิปภาพบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวมาอัปเดตเบิ่ง น้ำท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาทางบ้านยางใหญ่เมืองเซบังไฟ แขวงคำม่วน ตอนนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสบายดี